นี่ค่ะองุ่นค่ะ เริ่มติด ออกดอกแล้วติด แล้วนะคะ ป้าน้องเอา ปุ๋ยขั้วเหนียว มาฉีดค่ะ นี่ค่ะป้าน้องก็ปลูกให้เขาเลื้อยนะคะ ปลูกให้เขาเลื้อยค่ะ เขาก็จะเลื้อย ปลูกบนดาดฟ้านะคะ ปลูกข้างล่างร่มเขาไม่มีลูกค่ะ ก็ปลูกบนดาดฟ้า แล้วอันนี้ก็ ตอนซื้อเขาบอกว่า ลูกกีวีมันไม่ใช่นะคะ มันเป็นลูกราสเบอร์รี่ค่ะ เขามีหนามค่ะ ป้าน้องเคยเจอที่ซีแอตเทิลนะคะ เนี่ยเขามีหนาม ลูกเขาก็ออกมาใหม่ๆก็เขียว เขียวแล้วก็ดำ เขียวแล้วก็ส้ม แล้วก็ ดำค่ะ เขาจะเปรี้ยวๆนะคะ ถ้าเผื่อป้าน้องรู้ว่าเขาไม่ใช่ กีวีป้าน้องก็ไม่เอาค่ะเพราะอันนี้เขาจะเป็นพุ่มใหญ่มาก นะคะเขาจะเป็นพุ่มใหญ่มาก หนามก็เยอะด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ คนจะซื้อดูให้ดีๆนะคะคนขายเดี๋ยวนี้ ไม่ซื่อตรงกับลูกค้าหรอกค่ะ ชอบเอาอะไรไม่รู้มาให้บางทีซื้อต้นเชอรี่ ได้ต้นมะดันมาค่ะ